สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยเลยนะคะสำหรับวันนี้เอิญมากับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะคันนี้เป็น HONDA FREED หนึ่งจุดห้า SE เกียร์ออโต้เป็นรถปี สองพันสิบสาม จดปี สองพันสิบห้า ราคาของคันนี้อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวดจะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะคะสนใจอยากนัดมาดูรถร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวัน เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็นหรือโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ แอดไลน์มาหาเอิญได้เลยนะ เดี๋ยวเอิญพาไปชมตัวรถกันเลยดีกว่านะคะ ตัวรถมาพร้อมไฟด้านหน้าเป็นแบบ multi-reflector กระจังด้านหน้านะคะเป็นแบบโครเมียมโลโก้ก็จะเป็นตัวโครเมียมเช่นเดียวกัน ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่เหลืองไม่ชำรุดเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กนะคะที่แต่งมาจากเจ้าของคนเดิมนั่นเองนะคะแม็กคันนี้นะคะหัวน็อตสี่รูเป็นยาง หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า นั่นเองไฟเลี้ยวแก้มตัวรถนะคะอยู่ครบเลย ติดฟิล์มมาให้นะคะ แปดสิบ รอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะ นี่ภาษีนะคะ เดี๋ยวต่อให้นะคะ หมดอีกทีก็ปีหน้าเลยนะคะ หกเก้า เลยนะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน ภายนอกภายในตัวรถนะคะ สวยมาก ไม่ช้ำเลย ประตูเป็นไฟฟ้าด้วย ซ้ายขวาเลยนะ ประตูไฟฟ้าเนี่ยค่ะ พี่ๆที่แบบว่าอยากได้ประตูไฟฟ้า HONDA FREED นี่ถือว่าตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าราคาเขาดี ราคาเขาแบบจับต้องได้แน่นอน ใครที่แบบว่าชอบฟีดอยู่แล้วอยากเอาไปแต่งเพิ่มนะคะ คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์เลยนะ ส่วนใหญ่นะคะในท้องถนนที่เอิญเห็นอ่ะเออจะเห็นเป็นรถที่แบบเอาไปติดสีพาสเทลอ่ะ สวยมากเลยนะสำหรับเจ้าตัว HONDA FREED นะคะอ่าด้านหลังของตัวรถนะคะเป็นไฟท้ายฮาโลเจน มีครีบฉลามด้านบนมาให้ สอง จุด มีในส่วนตัวไล่ฝ้ามาให้ที่ปัดน้ำฝนคาดฝาท้ายเป็นโครเมียมนะคะ โลโก้อยู่ครบแบบนี้เลย มาพร้อมกับตัวฝั่งด้านนี้กันบ้าง บอดี้เดิมๆเลยนะ ตัวเบาะของตัวรถนะคะ เป็นเบาะผ้า ดูแลง่ายรักษาง่ายนะคะ เดี๋ยวนี้ก็มีอุปกรณ์ที่จะแบบขัดเบาะนะคะ ใช้ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเลยนะ มาพร้อมกับเพดานด้านบนไม่มีอักขระใดๆเลยนะคะ เป็นรถที่พร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้ใครที่แบบว่ามาซื้อรถกับเอิญนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ เริ่มนับใหม่ได้เลยนะ นี่เลย ด้านในตัวรถนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวกระจกเป็นออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะ ตัวล็อกเด็กมีมาให้ด้วย ที่วางแก้วน้ำนะคะ ช่องแอร์ด้านบนควบคุมด้วยกุญแจนะคะ มาพร้อมกระจกอ่ามาพร้อมกับประตูนะคะ เปิดได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะ นี่ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าด้วยนะคะในส่วนของตัวกระจกด้านนอกนะ นี่เลย บอดี้ด้านในตัวรถนะคะ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction ไหมอันนี้เป็นพวงมาลัยสามก้านแล้วนะคะ แล้วก็มีถุงลมนิรภัยมาให้เรียบร้อยเลยด้วย แล้วก็ตัวควบคุมกุญแจนะคะ เลขไมล์ตัวรถคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาท อ่ะ หนึ่งแสนห้าพัน กิโลนะคะ ราคาของคันนี้นะคะ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ มาพร้อมกับตัวจอวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ก็ได้เช่นเดียวกัน ได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะคะ เป็นแบบปรับเองนะคะคันนี้ แล้วก็มาพร้อมกับตัวคอนโซลต่างๆ ที่วางของต่างๆนะคะ รายละเอียดคอนโซลนี่ถือว่าไม่ช้ำเลยนะ รถสวยสภาพดีมากๆเลย ราคาก็ถือว่าแบบดีมากประหยัดมากเลยนะคันนี้เพราะว่าราคาต้องแจ้งก่อนว่าเขาปรับลงไปถือว่าแบบลงไปเยอะแล้วด้วยนะคะคันนี้ราคาที่แจ้งทุกคันที่ลงใน YouTube แล้วก็ Facebook แล้วก็ TikTok นะคะเป็นราคาโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นราคาที่ปรับลงมาถูกสุดๆแล้วด้วย พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะนัดมาดูรถได้เลยที่เสรีไทยเจ็ดสิบมีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวัน เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็นสนใจคันนี้นะคะโทรหาเอิญได้ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ แอดไลน์มาหาเอิญเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะยังว่างอยู่นะคะสำหรับเจ้าตัว HONDA FREED หนึ่งจุดห้า เอส อี นะคะเกียร์ออโต้นี่เขาสามารถแบบเปิดประตูจากรีโมทได้นะคะนี่เลยเปิดได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะเปิดได้อย่างเดียวไม่พอนะคะสามารถที่จะปิดได้เช่นเดียวกันนะคะนี่อันนี้คือกดปุ่มปิดนี่เลยสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะจะมาอัปเดตรถสวยๆกับทุกคนได้ชมกันอีกนะคะที่เต็นท์รถ เอส พี Center Car ของเบงนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆกับทุกคนได้ชมกันอีกไว้เจอกันขอบคุณค่ะ